สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำสาธิตการใช้งานตัว EIT Laser Technique นะครับรุ่น Precision Welding Universal ระบบนี้เนี่ยเราจะมีชุด control การเคลื่อนที่ motion นะครับในแบบ 3 แกนนะครับซึ่งเคลื่อนที่ด้วยมอเตอร์ที่เป็น precision สูงและระบบ linear ตัวนี้นะครับก็จะมี display ระยะ เวลาเราใช้งานตัวนี้นะครับก็เปิดนะครับก็บิดตัวนี้นะครับเปิดตัวนี้นะครับผม ลักษณะการใช้งานของการเชื่อมนะครับ ระบบเชื่อมเลเซอร์ ระบบแรกเนี่ยผมจะสาธิตระบบ Direct Optic ให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือลำแสงจะผ่านมาตามลำแสงตัวนี้ แล้วก็หักเหลงชิ้นงานตัวนี้ ระบบ optic ให้เราเลือกเนี่ยเราจะมีระบบทั้งหมดเนี่ย3แบบนะครับ100มิลลิเมตร150มิล200มิลนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองเซตตัวนี้ก่อนนะครับ วิธีการนะครับก็คือเราปรับหาระยะ นะครับ ตามเลนที่เรากำหนดไว้ก่อนนะครับ เช่น 150เนี่ยเราก็ต้องหาระยะที่ 150 ให้ได้ นะครับ ตัวนี้สมมติเราได้ระยะที่เราต้องการแล้ว หลังจากนั้น เราจะมาทำการเชื่อมอย่างนี้นะครับ ก็คือสายตาเรามองไปที่บ่อหลอมหลอมละลายนะครับ แล้วก็ สร้างบ่อหลอมก่อน โดยปรับไฟให้มีขนาดเหมาะสมกับลวดนะครับ ใช้ฟังเสียงประกอบกันไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรากำหนดวงความเล็กใหญ่ของวงเราอยู่นี้นะครับ ความเล็กใหญ่วงอยู่นี้นะครับ สมมุติตัวนี้เรารู้สึกว่าเราเชื่อมลวด 0.4 แล้วเกิดแรงไปเนี่ย เราก็มาลด power ลงตรงนี้หน่อยนะครับ ลด power ลงตรงนี้หน่อย โดยการลด power width ก็ได้นะครับ หรือ ตัวนี้ก็ได้นะครับ มาสังเกตดูตัวนี้นะครับผม นะครับเราก็เริ่มได้เสียงที่นุ่มนวลขึ้นแล้วนะครับ สิ่งสำคัญต่อไปก็คือปรับแก๊สนะครับ ปรับแก๊สตัวนี้ให้มีการไหลเข้าบ่อหลอมที่ถูกต้องผมตัวนี้นะครับ มีแก๊สด้วยนะครับ on แก๊ส นะครับนี้จะมีแก๊สนำออกมาก่อนเห็นไหมฮะ ตัวนี้เราใช้เป็น magnet ball ปรับหัวแก๊สนะครับ ให้คุมไปที่บ่อหลอมนะครับ คุมที่บ่อหลอมละลาย หาระยะที่ถูกต้องให้เจอก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินนะฮะเดินระยะ นะครับผม นะครับ ก็ปรับเราจะปรับจูนนะครับ ปรับตรงโต๊ะเนี่ยช่วยนะครับ เพื่อหาความสูงต่ำนะครับ หรือจะปรับ แท่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ฟังเสียงนะครับ ลักษณะเสียงเนี่ยที่เหมาะสมเนี่ยก็จะต้องเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็รอยเชื่อมที่เกิดขึ้น นะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับในรอยเชื่อมที่เกิดขึ้น นะครับ อันนี้เราตั้งเพาอยู่ที่ประมาณ8เฮิร์ตซ์ นะครับเดินแนวที่ 1 เอามือยัดลวดเข้าไปนะครับการวางมือเนี่ยเราจับไม่ต้องจับลวดห่างมากนะครับเราจับอย่างนั้นแล้วก็ค่อยๆคุมจอยสติ๊กโยกไปตามจังหวะให้สัมพันธ์กับการแนวเติมเนื้อเชื่อมนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราก็ต้องดูด้วยว่าแก๊สปกคลุมรอยเชื่อมเนี่ยได้ตรงกับจุดที่เราเชื่อมไหมนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นแรก 1 หาโฟกัสให้เจอก่อน นะครับพอวิ่งหาโฟกัสเจอปั๊บเนี่ยแล้วเราก็มาหาจุดที่เราป้อนลวดกับสร้างบ่อหลอมละลายที่สมบูรณ์นะครับคือตาเราก็จะมองเห็นว่ามันเป็นรอยเชื่อมใสๆนะครับ